มีการ lower target ขึ้นเป็น
ครับ
ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ แต่ในระยะสั้นเนี่ยผมว่ากรอบในการเทรดจะอยู่ในระดับประมาณ
ครับ
ยี่สิบสาม ถึงเอ่อยี่สิบห้า นะครับ ก็เทรดในกรอบนี้ครับ ลงมาแถว ยี่สิบสาม ซื้อนะครับ ขึ้นไปแถว ยี่สิบห้า ขาย อาร์ ซี แอล อาร์ ซี แอล ป๊อปเราให้เป้า เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ผมคิดว่างบ คิว สาม ดี target ที่ เจ็ดสิบห้า บาท คือเมกายอดขายเมกาเนี่ยที่พม่านี่โตแบบ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะในไตรมาสที่ผ่านมา
ใช่
ผมคิดว่าเอ่อ ขอเลือกหนึ่งเอ่อขอเลือกเป็นเป็นสองชุดนะฮะเอ่อตัวแรกเนี่ยเอ่อตัวแรกเนี่ยผมคิดว่า
ได้ครับ
ผมยังเชียร์เรือต่อนะฮะขออนุญาตเลือกเลือก พี เอส แอล ต่อนะครับเราก็มีการ lower target ขึ้นเป็น
ครับ
ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ แต่ในระยะสั้นเนี่ยผมว่ากรอบในการเทรดจะอยู่ในระดับประมาณ
ครับ
ยี่สิบสาม ถึงเอ่อยี่สิบห้า นะครับ ก็เทรดในกรอบนี้ครับ ลงมาแถว ยี่สิบสาม ซื้อนะครับ ขึ้นไปแถว ยี่สิบห้า ขาย
อืม
นะครับ
ค่ะ ราคายัง upside ได้อีกใช่ไหมคะ ถึงเลือก พี เอส แอล เมื่อเทียบกับ อาร์ ซี แอล เนี้ยค่ะหรือยังไงคะ
อ๋ออาร์ ซี อาร์ ซี แอล จริงๆก็อยากเชียร์ต่อด้วยครับงั้นผมเชียร์สามตัวแล้วกันนะครับเอ่อ
ค่ะ
อาร์ซี
โอ้
แอล อาร์ ซี แอล ป๊อปเราให้เป้า เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ผมคิดว่างบ คิว สาม ดี แล้วก็ทุกวันรอบนี้เซอร์ไพรส์มากพี่เอกนี่นะ ผมคุยกับบริษัทที่ทำส่งออกอ่ะ
อืม ค่ะ
บ่นรอบนี้บ่นหนักมาก แล้วบางบริษัทนี่หาระวางไม่ได้นะ หาระวางเรือไม่ได้
โอ้โหตอนนี้ตอนนี้หายากยากมากนะคือมันเคยหายากช่วงก่อนรอบหนึ่งนะเมื่อสักหลาย
ค่ะ
ครับ
เดือนก่อนแล้วมันก็อยู่ดีมันก็ดีขึ้นนะที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องเรื่องตู้คอนเทนเนอร์ตอนเนี้ยในช่วงเนี้ยในช่วงที่เราคุยเนี่ยมันกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะในช่วงสองอาทิตย์เนี้ยสองสามอาทิตย์เนี้ยอืม
อืม ค่ะ ใช่
ใช่
อืมค่ะ
ครับ
ก็สองตัวแล้วนะฮะ อาร์ ซี แอล เราให้เอ่อ target ที่ เอ่อเจ็ดสิบห้า บาท
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อยู่ไฮเลย
ตัวที่ ตัวที่สามเนี่ยเราเคยคุยในรายการนะฮะบ่อยแล้วผมอยากจะเชียร์อีกสักครั้งหนึ่งก็คือเมกา นะครับอันนี้เรา
ไม่ค่ะ
อ่า
เคยเชียร์กันมาละใช่เมกา
ครับ
คือต้องบอกว่าเอ่อมายาคตินะครับอันนี้ผมขอใช้ใช้คำว่ามายาคติที่คนกลัวเรื่องพม่านะครับกลัวว่าพม่าเนี่ยโอ้แบบแย่คนตายเยอะมีปัญหา
ค่ะ
อืม
การเมือง พี่คุณนีนาเชื่อไหมฮะยอดขายเมกาเนี่ยที่พม่านี่โตแบบ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะในไตรมาสที่ผ่านมา
ใช่ ผมผมผมดูงบที่ออกมานะคุณสุนทร
เออ
ค่ะ
อยากอยากถามคุณสุนทร เห็นหลายบริษัทไปลงทุนที่พม่าไม่ดีนะคือคือบริษัทที่คิดว่าเจ๋งๆเนี่ยพอไปลงทุนพม่าแล้วก็ขายเนี่ยกลับไม่ดีแต่เมกานี่ไม่เหมือนกันนะเมกาเนี่ย
ค่ะ
ใช่
quarter สองนี่ดีมากนะที่พม่าเพราะอะไร
คืออย่างนี้ครับ สินค้าที่เมกาขายในพม่าเนี่ยทั้งของสินค้าตัวเองแล้วก็ที่ช่วยจัดจำหน่ายเนี่ยเป็นพวกยาเวชภัณฑ์นะฮะวิตามินอะไรต่างๆซึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
สินค้าพวกนี้รัฐบาลเขา support เต็มที่เพราะว่าเอ่อผมยกตัวอย่างแล้วกันอย่างอย่างเช่นยาที่เกี่ยวข้องกับโควิดอย่างเงี้ยเมกาเขาเขา
อืม
distribute สินค้ากลุ่มนี้ให้ก็รัฐบาลก็ไฟเขียวหมดคือคือเอาง่ายๆไม่มีปัญหาเลย
อืม ต้องต้องผ่านอยไหมต้องผ่านอยเขาไหม ต้องผ่านอยเขาไหม
คือ คือคือไอตัวเรื่องเรื่องอย.เนี่ยคือก็เอ่อ คืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่า point point ก็คือว่า
แต่ไม่ต้องผ่าน จี ทูจี อะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องรัฐบาลซื้อ
เอาไม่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  ไม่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  ผมก็จะไม่ ผมก็จะไม่ต้องนะคือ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 ประเด็นคือช่วงที่ผ่านมาคนกลัวเรื่องโลจิสติกที่พม่ามีปัญหาแต่ว่าเรื่องยาเนี่ยไม่มีปัญหาและบริษัทก็มีการทำสต็อกเผื่อไว้ด้วยอันที่สองที่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดคือต้องบอกคุณเอกพี่เอกคุณนินาว่าช่วงที่โควิดระบาดช่วงที่คนไม่สบายช่วงอะไรพวกนี้
อ๋อ ครับ ใช่ อืม ครับ
คนเนี่ยตุนยาตุนวิตามินเยอะมาก
บ้านเราก็เกิดเหตุการณ์นี้ครับบ้านเราก็เกิดเหตุการณ์นี้แต่ว่ามันไม่ไม่ได้รุนแรงเท่าเขาเพราะว่าบางอย่างมันไม่มีฮะ
นะครับไม่ใช่แค่พม่า ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้คือคือ keyword ครับ
เอ้าไม่เชื่อนี่แน่เราไปซื้อสิเราไปต่อคิวสิเออไอไอสเปรย์ที่เขาบอกมันมีตัวแสนยาอะไรเราไปดูสิเดี๋ยวนี้ไอยี่ห้อที่มันลงในอินเทอร์เน็ตไม่มีแล้วนะ
อ่า
เออ
กลัวโดนแต่ขายข้างนอกเต็มตึมเลยอ่ะแล้วแพงด้วยอ่ะ
เออ เออเอออ่าอ่า
ค่ะอ่ะคุณ
แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
คุณสุนทรต่อเลยค่ะ
ครับ ผมฝากไว้ไว้ทิ้งท้ายไว้สุดท้ายก็คือว่าเขากำลังทำเอ่อ product ที่ที่ลิงก์กับอันนี้คือเป็น story นะฮะก็คือลิงก์กับกันกันกัญชงแล้วก็ลิงก์กับตัวฟ้าทะลายโจรนะฮะอันนี้เป็น
ค่ะ
ครับ
story แต่ว่าโดยโดยภาพรวมคือคิดว่าโมเมนตัมของ earning เนี่ย ใน quarter สาม quarter สี่เนี่ยจะดีต่อเนื่องแล้วก็ผมเลือกตัวนี้เป็น top pick จริงๆบกบกกสิกรเราก็เลือกเมกาเป็น top pick นะครับเราให้ target price ที่ห้าสิบสองบาท
ครับ
นะครับตัวสุดท้ายอยากอยากอยากฝากไว้นะครับประมาณนี้
อืม ชัดเจนครับชัดเจนก็มี
ค่ะ ค่ะค่ะ
อาร์ ซี แอล ใช่ไหม พี เอ
ค่ะ
ครับ
สแอล แล้ว
แล้วก็เมกา
แล้วก็เมกาสามตัว
นี่คุณคุณสุนทรหุ้นทั้งสามตัวนี้เป็น new high ราคา new high ด้วยนะใช่ไหมที่ให้มาเนี่ยค่ะ
คือผม มองอย่างนี้ครับพี่เอกคุณนินาฮะ
ครับ
คือตอนนี้นักลงทุนส่วนหนึ่งนะฮะคือเขาใช้กลยุทธ์ซื้อทั้งหุ้นข้างล่างหุ้นข้างบนนะฮะผม
อ๋อค่ะ
บางคนก็มองว่าเฮ้ยเน้นหุ้นงบดีเป็นหลักนะฮะ หรือว่าบางคนไปเก็บหุ้นที่งบไม่ดีแต่ว่าลงไปลึกข้างล่างผมอยากแนะนำอย่างนี้แล้วกันว่า แล้วคุณผู้คุณผู้ฟังเนี่ยจะเลือกแบบไหนก็ได้แต่ผมคิดว่าอย่างน้อยอยู่กับหุ้นงบดีผมว่า สบายสบายแบบสบายสบายกว่าไม่ต้องไปลุ้นว่าโควิดจะจะหายไม่หายอ่ะอันนี้คือไม่ต้องลุ้นอ่ะอันนี้คือชัวร์คืองบดีแน่นอนแล้วก็ fundamental ยังยังยังแน่นแล้วก็ไอตัว valuation ก็ยังพอไปได้ฮะครับ
ครับ
สบายใจดีกว่าในการถืออ่ะนะคะ